เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของกองหน้านะครับว่าใช้ใครยืนกันบ้างนะครับผมเดี๋ยว ชิน่าจะจัดอันดับแล้วกันนะครับสำหรับกองหน้าเนาะนะครับผมมีในส่วนของ น้องคนหนึ่งนะครับผมถามว่าพี่ครับทำไม ดูหลายคลิปแล้วเห็นพี่ใช้ในส่วนของเมสซี่นะครับผมยืนหน้าคู่นะครับมีประโยชน์ยังไงแล้วก็ อยากรู้ว่ามี เขาเรียกว่าไง มีความ คิดอะไรที่แบบเอาเมสซี่มายืนหน้าเป้าเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้สรุปให้ฟังแล้วกันนะครับพร้อมกับเทคนิคการจัดเลือกกองหน้านะครับว่าเราควรที่จะใช้ใครนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ลายกองหน้าก่อนอันดับแรกนะครับ มาที่ตรงนี้เลยนะครับ แผนเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเล่นแบบไหนเนาะนะครับจะหน้าคู่หน้าเดี่ยวนะครับหรือว่าหน้า3อันนี้แล้วแต่คนเล่นนะครับโอเค ในส่วนของกองหน้านะครับมันจะมีอยู่ หลากหลายสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็น Goal Poacher นะครับ Fox in the Box นะครับ Deep Lying Forward Target Man เนาะนะครับผมหลักๆก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผมถ้าแบบเป็นหน้าธรรมชาติเนาะเดี๋ยวชินาขอ ดูแล้วกันนะครับผมว่า <laughs> มันมี ฟรีสไตล์ไหนบ้างนะครับผมแล้วก็มี Dummy Runner ด้วยเนาะนะครับผมก็จะมี Goal Poacher Dummy Runner นะครับผม Fox in the Box นะครับ มี Target Man Deep Lying Forward นะครับ แล้วก็ Creative เนี่ยมันจะเป็นกองกลางนะครับเพราะว่าเมสซี่ร่างที่เราใช้เนี่ยมันเป็น Creative นะครับแต่ว่าตำแหน่งที่เขามาเนี่ยมันคือหน้าเป้านะครับเป็นหน้าเป้าที่ Creative ก็ได้นะครับแล้วก็เล่นหน้าเป้าได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับเลยเลือกมายืนเนาะบางทีเนี่ยสไตล์เนี่ยเรา ไม่ต้องอิงมากนะครับไม่ต้องอิงมากว่า สไตล์นี้ต้องยืนตำแหน่งนี้อะไรแบบนี้นะครับถ้า AI มันไม่นะครับหรือว่ามันวิ่งถูกจุดมันวิ่งถูกใจอ่ะ นะครับชินเนลย้ำประจำเลยว่า ไม่ต้องไปอิงสไตล์มากนะครับถ้านักเตะคนไหนคนหนึ่งที่แบบเราจับมายืนในตำแหน่งที่เราคิดว่ามันเล่นได้อะนะครับแล้วมันเล่นดีดันเก่งซะด้วยอะไรแบบนี้นะครับเราจับมันยืนเลยนะครับบางที playstyle เนี่ย playstyle ตรงแต่เล่นไม่ได้เรื่องก็มีเยอะแยะไปเนาะสำหรับนักเตะนะครับผม โอเคเดี๋ยวทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของกองหน้ากันนะครับผมว่ากองหน้าแต่ละสไตล์เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับในส่วนของ Goal Poacher นะครับ เดี๋ยววันนี้สรุป สไตล์กองหน้าให้ฟังแล้วกันนะครับผมเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับผมบางคนก็อาจจะรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของ Goal Poacher นะครับนักเตะสไตล์นี้ก็จะเป็นประเภทที่แบบยืนติดกับกองหลังเลยนะครับผมคอยสอดทำประตูทำชิ่งอะไรต่างๆกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมหรือว่าลายแดนกลางนะครับผมประเภทนี้เนี่ยจะ เข้าไปแบบหาพื้นที่อิงกับกองหลังฝั่งคู่แข่งนะครับผมแล้วก็เข้าไปจบสกอร์ได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะแทงชิ่งทะลุช่องได้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ goal poacher นะครับหรือว่าจะจบไกลจากแถว 2 ก็ได้ อยู่ที่เราเล่นนะครับผมถ้าเราเล่นเองเนาะไม่ได้เป็นแบบ AI นะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ goal poacher นะครับโอเค แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ สไตล์เนี่ยมันมีหลากหลายมากๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแนะนำเนาะนะครับ dummy runner นะครับ dummy runner เนี่ยจะเป็นประเภทที่แบบเป็นกองหน้า ตัวหลอกนะครับผมก็คือ false nine นั่นเองนะครับประเภทนี้ก็จะแบบ วิ่งหลอกดึงตัวประกบให้นะครับแต่ว่าถามว่า ประเภทนี้ยิงได้ไหมก็ยิงได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะวิ่งดึงหลอกให้อย่างเดียวนะครับถ้าจ่ายให้เขาก็เข้าไปจบคมๆได้นะครับแต่ว่าหน้าประเภท dummy runner เนี่ยมันจะเป็นแบบ false nine ก็คือแบบกองหน้าตัวหลอกนั่นแหละนะครับผม หลายคนก็ไม่ค่อยใช้นะครับถ้าไม่ได้แบบชอบในสไตล์จริงๆเนาะนะครับเพราะว่าสไตล์นี้มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นเหมือน goal poacher ที่แบบเล่นง่ายเข้ามือในแต่ละคนที่เล่นนะนะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ dummy runner นะครับนักเตะประเภทนี้ที่ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ในทีมด้วยนะครับ โอเคอ่ะ ต่อมานะครับต่อมา Fox in the box นะครับนักเตะประเภทนี้ Fox in the box ก็คือนักเตะที่เป็นจิ้งจอกนั่นแหละนะครับจิ้งจอกในกรอบเขตโทษนะครับกรอบเขตโทษก็คือในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยสี่เหลี่ยมหน้ากรอบ เขตโทษนี่แหละนะครับที่แบบจะรู้พื้นที่ว่าตัวเองควรอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ในจุดไหนนะครับที่ได้เปรียบแล้วก็ รู้พื้นที่ที่จะเข้าไปจบสกอร์ได้เร็วนะครับผมประเภทนี้จะไม่ได้แบบ ติดกับกองหลังมากนะครับผมแต่ว่าจะเป็นประเภทที่แบบรู้งานนะครับว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะครับผมประเภทนี้ก็จะเล่นง่ายนะครับสำหรับ Fox in the Box ถ้าใครไม่รู้จักก็สังเกตว่า Erling Braut Haaland นั่นแหละนะครับผมว่าสไตล์เขาเป็นประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็เร็วแรงคมนะครับผมแล้วก็เข้าไปจบสกอร์ได้นะครับโอเค ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Target Man Target Man เนี่ยจะเป็นพวกที่แบบสูงใหญ่นะครับหรืออาจจะไม่สูงใหญ่ก็ได้นะครับแต่ว่าสไตล์นี้เนี่ยจะเป็นตัวพักบอลนะครับพักบอลก็คือแบบ ตัวเก็บบอลให้กองหน้าหรือว่าให้ปีกทั้งสองข้างนะครับถ้าใครเล่นปีกก็จะพักบอลให้กองหน้านะครับแล้วก็จ่ายออกปีกหรือว่าจะยิงเองก็ได้นะครับประเภทนี้ก็จะเป็นแบบสายเก็บบอลนั่นเองนะครับเป็นตัวพักบอลสูงใหญ่เบียดได้บังได้อะไรแบบนี้นะครับผม เป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ Target Man นะครับ โอเค แล้วก็ ในส่วนของ สไตล์ต่อไปก็จะเป็น Deep Lying Forward Deep Lying เนี่ยก็จะเป็นประเภทที่แบบไม่ได้ดันสูงมากนะครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่ง SS นะครับผมก็จะอยู่ในพื้นที่โซนแดนกลางแต่ว่าก็จะเข้าไปจบสกอร์บ้างบางโอกาสนะครับแต่ไม่ได้แบบไปยืนหน้าเป้าเลยก็ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ได้ไปอิงกองหลังเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะมาเชื่อมเกมแล้วก็พอมีโอกาสถ้าจ่ายให้เขาได้จบก็จบได้เหมือนกัน เป็นประมาณนั้น อยู่ที่ว่าเราใช้งานประเภทไหน แล้วก็ชอบนักเตะแบบไหนนะครับผมโอเค เป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ Deep Lying Forward นะครับ โอเค แล้วก็ Creative Playmaker อ่ะมาพูดถึงเมสซี่ทีนี้นะครับ ในส่วนของเมสซี่นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าคนที่ไม่ได้แบบติดตาม channel มานานเนาะในผมก็อาจจะไม่รู้ว่าทำไมถึงเอาเมสซี่มายืนตำแหน่งนี้ แล้วก็เพราะอะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเพราะอะไรอ่ะดูนะครับเมสซี่เล่นไปแล้ว 3,085 แมตช์นะครับ ยิงสกอร์รวมนะครับ ทั้งลง rank ทั้งอะไรต่างๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะลง rank เป็นหลักนะครับผม สกอร์เนี่ยอยู่ที่ 2,109 ประตูนะครับ เรียกได้ว่ายิงจนตีนบวมอ่ะนะครับผม แล้วก็ดูแอสซิสต์นะครับ 820 นะครับ ส่วนค่าพลังนะครับที่เราอัพสายนี้เนาะนะครับ มันเลยเก่งนะครับผม เก่งในที่นี้ก็คือมันยืนยิงปั่นนอกกรอบได้เลยนะสวบเลยนะครับ
Intuyó el envío y se la jugó. La aguantará. Atención que ya le pegó. Fue una definición brillante. Y le pega al arco. En Europa.
Yeah.
De hecho,
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
son los dueños del partido.
Everybody knows my heart's vacant now.
Tienen que mantener la concentración para
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.
อ่ะ
I don't
ดูนะ attacking นะครับ 90 นะครับผม ball control 90 นะครับ dribbling 90 <laughs> dribbling 102 นะครับผม transition 91 นะครับผมอ่ะ low pass 92 นี่ไม่ได้อัพเพิ่มนะครับผมก็ประมาณนี้จ่ายบอลสั้นๆ แม่นอยู่แล้วนะครับผมจบสกอร์ 98 นะครับผม set piece taking 92 นะครับ ปั่นโค้ง 99 ครับ คือแบบปั่นที่นี่มีหายเนาะนะครับผมถ้าขนาดนี้นะครับ speed ไม่ได้เยอะนะร่างนี้นะครับอยู่ที่ 85 เท่านั้นเองนะครับ ส่วน speed ต้นอยู่ที่ 95 นะครับ Kicking Power 103 ก็คือแรงมากๆนะครับ 103 นี่คือหายากมากๆเนาะนักเตะที่แบบจะดันในส่วนของ Kicking Power ไปถึงขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นโค้ชของทีมชาติอะไรสักอย่างอะที่มันถ้ามัน boost ตัว Kicking Power มันจะถึง 104 เลยนะครับผมอันนี้นะครับ balance ร่างกาย 93 นะครับผมแล้วก็ Stamina 88 เนาะนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเมสซี่ คือร่างนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับ นอกจากยืนนิ่ง ๆ หล่อๆนะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้เอโต้พักบอลมา หรือจากกองกลาง ซ้ายขวานะครับพักบอลมาให้ยืนปั่นนอกกรอบชิวๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องทะลุเข้าไปในกรอบนะครับเพราะว่าเวลาเจอกองหลังแบบตึงๆอ่ะนะครับเขาประกบตัวอยู่แล้วครับแล้วก็น้อยมากที่เราจะได้หลุดเข้าไปยิงนะครับฉะนั้นพักบอลให้เมสซี่เลยนะครับจ่ายยัดเลยนะครับจ่ายชิ่งกันหรือว่าจ่ายยัดก็ได้นะครับจากนั้นให้เมสซี่ทำการยืนนิ่งๆแล้วก็ปั่นโค้งอ้อมประตูเข้าไปนะครับคล้ายๆกับ ยาเมาอ่ะนะครับผมก็รู้แหละว่าจะยิงซ้ายแต่คู่แข่งก็กันไม่ได้อยู่ดีนะครับถ้าเข้าเหลี่ยมเข้ามุมจริงๆอ่ะ คือมันกันยากนะครับนักเตะที่เก่งขนาดนี้แล้วก็ปั่นดีปั่นโค้งอันนี้ไม่ได้อวยจริงๆนะครับคือที่เนี่ยใช้ตัวนี้เป็นหลักมาอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครดูหลายๆคลิปก็จะเห็นว่าเมสซี่ร่างนี้คือโหดมากๆนะครับถ้าอัพตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูวิธีการอัพนะครับ อ่ะวันนี้ก็จะให้เห็นรูปแบบเลยละกันนะครับเพราะว่าน้องบางคนสงสัยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น 95 93 นะทุกคนอ่ะการอัพจะเป็นแบบนี้ถ้าใครมีร่างนี้เนี่ย สำหรับตัวชินาเองเนี่ยร่างนี้โหดกว่าร่าง108อีกเนาะนะครับร่างนั้นก็บิด curler แต่ว่าบิด curler ส่วนใหญ่มัน ไม่หลุดกรอบก็ชนคานนะครับแต่ว่าถ้าใครบังคับดีๆมันก็อาจจะยิงเข้าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ที่คนใช้งานด้วยแหละนะครับแต่สำหรับชินาเอง สำหรับตัวชินาเองเนี่ยรู้สึกว่าร่างนี้มันเล่นง่ายนะครับส่วนใหญ่มันปั่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ากรอบแทบทุกลูกนะครับผมไม่ค่อยหลุดกรอบเท่าไหร่เนาะนะครับอยู่ในมุมอยู่ในองศาที่ดีเหมือนกันอะไรแบบนี้แต่ว่า ร่างนี้ค่อนข้างที่จะเข้ามือมากกว่าสำหรับ ในความรู้สึกที่เล่นเนาะนะครับผมร่าง108ก็เคยเล่นแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ เข้ามือขนาดนั้นเนาะนะครับผมอ่ะ โอเค ส่วนกองหน้านะครับกองหน้าที่น่าจะแนะนำอยู่ประมาณ2สไตล์นะครับก็จะเป็น Fox in the Box นะครับผมแล้วก็Goal Poacher นะครับผม อ่ะ ถามว่า ID นี้เนี่ยมีกองหน้าตัวอื่นไหมนอกจากเอโต้ลุมก็มีนะแต่ว่าที่น่าเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่า AI ยังไม่เท่าเอโต้เนาะนะครับหลายคนก็ให้ลุมเป็น number one แต่สำหรับที่น่าเองนะรู้สึกว่าให้เอโต้ มากกว่านะครับเพราะว่าใช้งานมายาวนานนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่โหดที่คมกว่านะครับผมในความรู้สึกนะครับไม่ถูกไม่ผิดเนาะนะครับอ่ะเอโต้เนี่ยเล่นไปเห็นไหมจะเท่าๆกันเลยนะครับผมกับเมสซี่แต่ว่าเมสซี่จะยิงเยอะกว่านะครับผมอันนี้เล่นไป 2,763 นัดนะครับเมสซี่เนี่ยเล่นไป 3,000 กว่านัดเนาะนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยอยู่ที่ 1,579 นะครับผมแอสซิสต์เนี่ยประมาณเท่ากันกับเมสซี่นะครับ800 กว่านะครับผมแต่ว่าอาจจะเยอะกว่านะสำหรับ แอสซิสต์เนาะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยยิงอ่ะก็คือจ่ายยัดเมสซี่เมสซี่ก็จะจบให้นะครับผมนอกจากว่าเอโต้จะมีตำแหน่งที่ดีกว่าแล้วก็ให้เอโต้จบนะครับ เป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอยู่ที่แต่ละคนเล่นสไตล์ไหนนะครับส่วนจีน่าเนี่ยจะเป็นสไตล์ที่แบบตัดยิงนะครับผมก็คือซ้ายตัดได้ขวาตัดได้นะครับผมขวาก็จะเอโต้ตัดยิงขวานะครับ ฝั่งนี้ก็เมสซี่ตัดยิงนะครับผมแล้วก็เนย์มาร์ก็สามารถสลับลงมาได้นะครับแต่เนย์มาร์เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็เลยยิงไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็เป็นประมาณนั้นนะครับกองหน้าจีน่าก็ไม่ค่อยได้ใช้สำหรับเอ็มบัปเป้นะครับพวก ซอนฮึมมินอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับหลักๆก็จะเป็น เอโต้แล้วก็เมสซี่นะครับผม เพื่อนๆมีในส่วนของกองหน้าตัวไหนในดวงใจก็ลองคอมเมนต์ให้ดูหน่อยละกันนะครับใต้คอมเมนต์เลยว่าเพื่อนๆใช้คนไหนแล้วก็คนไหนเป็น number one นะครับสำหรับ number one ของจีน่าก็จะเป็นในส่วนของเมสซี่นะครับ เอโต้นะครับผม มีรูเบนิเก้นะครับ มี คิริยานเอ็มบัปเป้นะครับผมมีรุมไม่ใช่รุมสิมี อะไรเนี่ยซอนฮึมมินนะครับผมซอนฮึมมินบาติตูต้านะครับ ตัวที่ยืนหน้าเป้าได้เนาะนะครับผม โมฮัมเหม็ดซาร่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับลายกองหน้านะครับ ส่วนประเภทอื่นที่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นลายกองหน้าก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผมถ้าให้จัดอันดับนะครับผมตึงที่สุดสำหรับที่แนวก็เป็นเมสซี่นั่นเองนะครับโซเลสก็ได้อยู่นะแต่ว่าโซเลสก็อาจจะ วิ่งช้านิดหนึ่งนะครับเวลาออกตัวมันไม่ค่อยทันใจอะไรที่แนวก็เลยไม่ค่อยใช้เปิดมาก็ไม่ใช้อ่ะ <laughs> นะครับจะเป็นประมาณนั้นนะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะใช้นักเตะประมาณนี้นะครับเพราะว่าอย่างพวกโดก็มงได้แต่ว่าไม่เร็วอ่ะนะครับแนวชอบนักเตะสไตล์เร็วแล้วก็ทะลุทะลวงฉีกคู่แข่งได้อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าไม่ผิดแล้วกันเนาะสำหรับ ลายแดนหน้านะครับอยู่ที่แต่ละคนเลือกเล่นแล้วก็เลือกใช้แล้วกันนะครับวันนี้ก็มาพูดในเรื่องของ จะว่ายังไง <laughs> พูดในเรื่องของ กองหน้าที่โหดนะครับจัดอันดับกองหน้าที่โหดแล้วกันนะครับแล้วก็วิธีเลือกใช้รวมใส่ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นประมาณนี้นะครับถือว่าให้ความรู้สำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับส่วนคนไหนที่รู้แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับถ้าอยากเพิ่มเติมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนะแต่ว่าประโยชน์ครบๆเลยครับประมาณนี้ครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม